ผมกรรชัยกำเนิดพลอยไลโอกำเนิดผมนะครับวันนี้นะฮะผมอยากจะแนะนำผลิตภัณฑ์ดีๆสักตัวหนึ่งนะครับนั่นก็คือไลโอนะฮะเป็นผลิตภัณฑ์ที่ดูแลเส้นผมจริงๆแล้วไลโอเนี่ยอยู่มาประมาณสิบแปดปีแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นแชมพูสระผมเป็นครีมนวดนะฮะและแน่นอนว่ามันตอบโจทย์ได้ดีอยู่แล้วแต่วันนี้ครับเรานำกลับมาพร้อมกับสูตรใหม่ที่เข้มข้นจริงๆตัวผมเองกับทางเภสัชกรนะครับของไลโอเนี่ยได้มีการร่วมพูดคุยแล้วก็คิดค้นสูตรดีๆขึ้นมานะครับจนกระทั่งได้ตัวนี้ขึ้นมาฮะเป็นไลโอแฮร์โทนิคครับ ตัวนี้นะครับจะช่วยดูแลเรื่องราวของเส้นผมที่ขาดหลุดร่วงนะฮะแล้วก็เรื่องราวของผมที่ขึ้นมาใหม่แล้วแข็งแรงนะครับ ไลโอเนี่ยช่วยฟื้นฟูบำรุงรากผมและช่วยกระตุ้นการเกิดใหม่ของเซลล์ผมป้องกันปัญหาเรื่องหนังศีรษะหัวล้านหัวเถิกผมร่วงผมบางผมหงอกก่อนวัยรังแคอาการคันหนังศีรษะรวมไปถึงอาการอักเสบของหนังศีรษะขั้นรุนแรงได้อย่างมีประสิทธิภาพและแก้ปัญหาของหนังศีรษะอักเสบพร้อมเพิ่มความมั่นใจนะครับส่วนสารสกัดเนี่ยนะครับก็จะเป็นสารสกัดจากธรรมชาตินะฮะไม่ว่าจะเป็นอัญชันรากมาเบอรี่มีว่านหางจระเข้มีโสมและก็อานาเกนนะครับที่มีนวัตกรรมที่ช่วยซึมซาบเข้าสู่เส้นผมอย่างล้ำลึกช่วยปรับโครงสร้างของเส้นผมได้อย่างถาวรแล้วก็กระตุ้นการเกิดใหม่ของเส้นผมได้ดียิ่งขึ้น ถ้าผมทำรับรองว่าดีมาเป็นครอบครัวไลโอกันนะครับ กรรชัยกำเนิดพลอย ไลโอกำเนิดผม